Okay, let's go.
ไปแล้วนะ
ได้ค่ะ สัมภาษณ์อะไรอ่ะ
เข้าเรื่องเลยใช่ไหม มิมิลลี่
ค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
สะใภ้แห่ง
โอ้ยยังไม่ใช่เลยค่ะ
ตึกจี เอ็มเอ็ม แกรมมี่
ยังไม่ใช่ค่ะ อีกแป๊บหนึ่งค่ะ
อ่าเป็นไงบ้าง ว่ากับคำว่าว่าที่
ก็ อ๋อหนูไม่คิดอย่างนั้นเลยค่ะพอดีว่า คือ แฟนเอ่อว่าที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคู่บ้านใช่
คิตตี้ค่ะ
<laughs> ว่าที่คู่บ้านคือนิสัยดีมากแล้วก็คือแค่ดีใจอะค่ะ ที่ช่วงนี้คือจะได้แบบว่ารู้สึกว่ามัน
เล่า moment หน่อยได้ไหมว่าแบบจะไปขอกันยังไงนู่นนี่
<laughs> ก็ จริงๆแล้วขอกันเองสองคนค่ะ แต่ว่าแบบว่า เหมือนได้มีขอกันสองคนแบบ private มากๆ แล้วก็ตกใจอะค่ะ เพราะว่าแบบใส่ชุดนอนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่า อันนี้อันที่รูปที่ออกมาคือแบบว่าอีกตอนเช้าอะค่ะเขาเอาดอกไม้มาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้รูปแบบ ง่าย official ง่ายๆเลยค่ะ
Official
ตอนนี้แบบสาวทั้งประเทศแบบอิจฉาเราแทนแล้ว
<laughs> ใช่ อะไรนะคะ
สาวทั้งประเทศ
สาวๆทั้งประเทศอิจฉา
โอ้ยไม่เลยค่ะหนูว่าถ้าใครมีคนรักทุกคนก็ดีหมดค่ะ
โอ้ยอธิบายที่แฟนเราเขาดียังไงบ้าง
ใช่ เออแฟนมิลลี่ดีมากค่ะเขินนะ <laughs> แต่ว่าผลมาก็คือเขาเขานิสัยดีค่ะ แล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วจริงๆเราเรารู้จักกันมานานมากแล้วอะค่ะ ก่อนที่จะแบบว่า ได้ตกลงคบกันแล้วก็ได้ตกลงหมั้นกันนะคะ เพราะว่าจริงๆเราไม่รู้จักเขามาแบบเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ
เออ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ดีใจค่ะที่หมั้น
หลายๆคนแซวว่าแบบการเป็นสะใภ้แบบว่าที่สะใภ้เนี่ย
ใช่ค่ะจริงๆก็กดดันนะคะเพราะจริงๆเราว่าตอนที่คบกันก็ไม่ได้ปิดนะคะ
มัน มันกดดันไหมมันยิ่งใหญ่ไหมลูก
แต่ว่าก็ไม่ได้เปิด เพราะว่า ก็ มิลลี่ค่อนข้างให้ความเป็นส่วนตัวกับเขาด้วยอะค่ะ ก็เลยแบบว่า วันที่เราตกลงว่าเราจะ ไปอีก chapter หนึ่งก็เลยก็เลยก็เลยเปิดอะค่ะ
กี่ปีนะลูกกับความสัมพันธ์ครั้ง
<laughs> คนก็ตกใจ คบกันหกปีค่ะ ค่อนข้างนานเลยใช่
เขาเป็นคนยังไงบ้างในสายตา
อ๋อเป็นผู้ใหญ่ค่ะทำงานเก่งแล้วก็เป็นคนดีมากๆค่ะจิตใจเขากว้างมากค่ะ คือรู้สึกว่าเป็นคู่ชีวิตที่ถ้าแบบมิลลี่ตัวเลือกถูกแล้วเขาก็แบบว่าเป็นมิลลี่รู้สึกว่าโชคดีอะค่ะ ใช่
วาง
ที่ผ่านมาที่ผ่านมาเขาดูแลเรายังไงบ้าง
โอ้ยดูแลดีมากค่ะ คือเขาก็ไม่ได้หวือหวาอะไรไม่ได้แบบ แต่เขาเป็นคนที่ให้เกียรติแล้วก็แบบ respect เราแล้วก็ take care เราดีอะค่ะ ก็คือมิลลี่รู้สึกโชคดีค่ะ
วางแผนกันยังไงบ้างลูก
เอ่อวางแผนเยอะแล้วค่ะ
หลังจากนี้
มิลลี่ก็ได้ชุดแต่งงานแล้ว
เหรอ
ใช่ <laughs> แล้วก็ ตอนนี้ก็คือ plan งานแต่ง วันที่ครบแล้วค่ะ
ปีนี้หรือปีหน้าครับ
ปีหน้าค่ะ ใช่ ก็ไม่นาน
เตรียมตัวทันไหมคะ
ตอนนี้เหลือ diet ค่ะ
เออ
<laughs> แต่ว่าเตรียมตัวก็คือง่ายๆ คือมิลลี่ว่าคู่มิลลี่กับพี่เขาคือค่อนข้าง simple มากค่ะคือเอาที่สบายแล้วไม่อยากเครียดเกิน
อืม เออ
ใช่ค่ะ
พอจะบอกวันได้ไหมคะ
ไม่เอา
เอางี้
แต่ว่า
ต้นกลางปลาย
เอ่อต้นค่ะ
ต้นปี
เร็วเร็วค่ะ
แต่งงานแล้วมิลลี่ยังเป็นนักแสดงอยู่ไหมหรือว่าเข้ามาช่วยดูแล
อยากจะทำงาน
เออ
บริษัท
โอ๊ยไม่ขนาดนั้นค่ะ เออมิลลี่ยังรักการแสดงอยู่ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วจะมีผลงานเร็วๆนี้ค่ะแล้วก็คือก็ดูไปเรื่อยๆดูว่าแบบหลังแต่งงานแล้วเราจะมีครอบครัวเลยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ว่าเรายังแสดงก่อนหรือว่าเว้นก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเขาเขาก็ open ใช่ไหมคะที่เรายัง
รับงานทำงานในวงการบันเทิง
งาน
เออโอ open มากค่ะเขาเขาว่าอยากให้เราทำงานด้วยเอาที่เราเราเราชอบอะค่ะ
เออ
เขาไม่ซีเรียสเลย <laughs> ใช่
เออ กดดันไหมกับคำเนี่ยพี่ถามคำว่าคำว่าว่าที่สะใภ้แบบสื่อยักษ์ใหญ่
เออ ไม่ไม่ได้กดดันแล้วก็แบบว่าไม่ใช่ไม่กดดันด้วยคือเราก็ เป็นตัวของเราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็รู้สึกว่าก็แบบ โชคดีที่ได้มาอยู่ในครอบครัวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วคือพ่อแม่เขาพี่น้องเขาทุกคนคือน่ารักหมดก็รู้สึกว่าเราโชคดีมากอะค่ะ
เพราะอย่างที่ผ่าน
เออ
ใช่
อย่างเพราะที่อย่างที่ผ่านมาคนอาจจะยังไม่ได้รู้ว่าเราแบบคบหาดูใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ทุกคนเขารู้ทั่วประเทศแล้วลูก
ใช่ ใช่ก็แบบก็ก็ก็เข้าใจว่าตกใจแต่ว่าหนูก็ <laughs> คือเราไม่ได้ปิดเลยอะค่ะเราไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดแต่คือผู้
อ่า เหลือแค่นี้แล้ว
แฟนเอ่อแฟนหนูอะค่ะคือเขาเขาเป็นคนเงียบๆเหมือนกันนะคะเขาก็เลยแบบคนก็เลยอาจจะเอ้ยแบบเอ้าเหรอเป็นแฟนคนนี้เหรอแล้วแบบไม่รู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่ตอนที่แบบเป็นข่าวออกมาได้คุยกันไหมคะ
ใช่ค่ะ คุย
<laughs> คุ
<laughs> ก็
เขาว่ายัง
ยว่า
ตกก็
ไงบ้าง
เอาไว้ยังไงบ้าง
ตกใจก็ตกใจก็ตกใจทั้งคู่ว่าเอ้ยมันมันคนคนดีใจกับเราเยอะ แล้วก็คนก็ตกใจเยอะแต่ก็แบบพอเดาออกอะค่ะบางคนแบบ
อ่าอ่า
ไม่เคยรู้ว่าเราแบบคบกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมิลลี่ก็ไม่ได้แบบว่า เปิดเปิดตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเปิดเปิดตัวทีเดียวมั่นแล้วค่ะ
คือพิธีพิธีจะมีพิธีอะไรบ้าง
อ่าจริงๆแล้วเป็นพิธีเรียบง่ายอะค่ะอันแรกคือน่าจะเป็นพิธีกับครอบครัว
ค่ะ
ทั้งสองฝ่าย แล้วก็ผู้ใหญ่ที่เราสนิท แล้วก็อีกอีกอันหนึงก็เป็นแค่กับเพื่อนนะคะ คืออาจจะเป็นงานที่ไม่ได้ใหญ่มากที่คุยคุยกันไว้อะค่ะ เพราะว่าอยากได้แบบ intimate แล้วก็แบบว่า อยากได้แบบที่เรา happy กันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สถานที่จะเป็นแบบว่า
เอ่อ
เอ่อ outdoor หรือ indoor คะ
ทั้งคู่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เออปีหน้าพร้อมเปลี่ยนนามสกุลใช่ไหมคะ
ก็ก็พร้อม <laughs> คือไม่ได้พร้อมอย่างนั้นแต่ก็พร้อมแบบมีชีวิตครอบครัวแล้วเพราะเราคบกันมานานใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ เออ
แล้วก็แบบว่าเราก็แบบทั้งคู่ก็พร้อมอยากมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ใช่ขอบคุณ
โอเคค่ะ
ยินดีกับมิลลี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เปิดมองกล้องหน่อย
insert มองกล้องก่อนลูก
อ๋อโอเค ได้
กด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 
ไฟมันสูง
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้านั่งประจำที่ได้